พระวจนะของพระเจ้าประจำวัน
การได้รับความรู้เกี่ยวกับการทรงภาคชีวิตจริง และความเข้าใจอันถ้วนทั่วเกี่ยวกับพระราชกิจของพระเจ้า ทั้งสองสิ่งนี้ มองเห็นได้ในพระวจนะของพระองค์ และโดยผ่านทางถ้อยดำรัสเหล่านี้เท่านั้น เจ้าจึงจะสามารถได้รับความรู้แจ้ง ดังนั้น เจ้าจึงควรเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยพระวจนะของพระเจ้าให้มากขึ้น จงสื่อสารความเข้าใจของเจ้า เกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้า ในการสามัคคีธรรม และในหนทางนี้ เจ้าจะสามารถให้ความรู้แจ้งแก่ผู้อื่น และให้ทางออกแก่พวกเขาได้ นี่คือเส้นทางที่สัมพันธ์กับชีวิตจริง ก่อนที่พระเจ้าจะทรงจัดการเตรียมการสภาพแวดล้อมหนึ่งให้แก่เจ้า พวกเจ้าแต่ละคน ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยพระวจนะของพระองค์เสียก่อน นี่คือบางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนควรทำ มันคือความสำคัญในลำดับที่เร่งด่วนอย่างหนึ่ง ก่อนอื่น จงไปให้ถึงจุดที่เจ้ารู้ว่าจะกินและดื่มพระวจนะของพระเจ้าอย่างไร สำหรับสิ่งใดก็ตามที่เจ้าไร้ความสามารถที่จะทำได้ จงค้นหาพระวจนะของพระองค์ เพื่อเป็นเส้นทางของการปฏิบัติ และกวาดตาดูถ้อยดำรัสเหล่านี้ เพื่อหาปัญหาใดก็ตามที่เจ้าไม่เข้าใจ หรือความลำบากยากเย็นใดก็ตามที่เจ้าอาจจะมี จงทำให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นเสบียงของเจ้า เปิดโอกาสให้พระวจนะเหล่านี้ ช่วยเจ้าในการแก้ไขความลำบากยากเย็น และปัญหาทั้งหลายที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงของเจ้า อีกทั้งเปิดโอกาสให้พระวจนะของพระองค์ กลายเป็นตัวช่วยในชีวิตของเจ้าด้วย การนี้พึงจะต้องมีความพยายามในส่วนของเจ้า ในการกินและดื่มพระวจนะของพระเจ้านั้น เจ้าต้องสำเร็จผลลัพธ์ เจ้าต้องมีความสามารถที่จะสงบหัวใจของเจ้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์ได้ และเจ้าต้องปฏิบัติโดยสอดคล้องกับถ้อยดำรัสของพระองค์ เมื่อใดก็ตามที่เจ้าเผชิญกับประเด็นปัญหาอันใด เมื่อเจ้าไม่ได้เผชิญกับปัญหาอันใด เจ้าควรให้ตัวเจ้าเองกังวลอยู่แค่กับการกินและดื่มพระวจนะของพระองค์เท่านั้น บางครั้งเจ้าอาจจะอธิษฐานและใคร่ครวญความรักของพระเจ้า แบ่งปันความเข้าใจของเจ้าเกี่ยวกับพระวจนะของพระองค์ในการสามัคคีธรรม และสื่อสารเกี่ยวกับความรู้แจ้ง และความกระจ่างที่เจ้าได้รับประสบการณ์ภายในตัวของเจ้า และปฏิกิริยาที่เจ้ามีในขณะที่อ่านถ้อยดำรัสเหล่านี้ ที่มากกว่านั้นคือ เจ้าสามารถให้ทางออกแก่ผู้คนได้ นี่เท่านั้นที่สัมพันธ์กับชีวิตจริง เป้าหมายของการทำสิ่งนี้ ก็คือเพื่อเปิดโอกาสให้พระวจนะของพระเจ้า กลายเป็นเสบียงซึ่งสัมพันธ์กับชีวิตจริงของเจ้า ตลอดครรลองของวันหนึ่ง เจ้าใช้เวลากี่ชั่วโมง ในการอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าอย่างจริงแท้ วันของเจ้า ถูกมอบแด่พระเจ้าตามจริงมากเท่าใด ถูกมอบให้แก่เนื้อหนังมากเท่าใด การทำให้หัวใจของคนเราฝักใฝ่ในพระเจ้าอยู่เสมอ เป็นขั้นตอนแรกของการอยู่บนร่องครรลองที่ถูกต้อง แห่งการได้รับการทำให้มีความเพียบพร้อมโดยพระองค์ หากเจ้าสามารถอุทิศหัวใจและร่างกายของเจ้า และความรักแท้ทั้งหมดของเจ้าแด่พระเจ้า วางสิ่งเหล่านี้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ เชื่อฟังพระองค์โดยครบบริบูรณ์ และคำนึงถึงน้ำพระทัยของพระองค์อย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่เพื่อเนื้อหนัง ไม่ใช่เพื่อครอบครัว และไม่ใช่เพื่อความอยากได้อยากมีส่วนตัวของเจ้าเอง แต่เพื่อผลประโยชน์แห่งพระนิเวศของพระเจ้า โดยใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นหลักธรรมและรากฐานในทุกสิ่งทุกอย่าง เช่นนั้นแล้ว ด้วยการทำดังนั้น เจตนาของเจ้า และมุมมองของเจ้า จะอยู่ถูกที่ถูกทางทั้งหมด และแล้ว เจ้าก็จะเป็นบุคคลหนึ่ง ที่อยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ผู้ซึ่งได้รับการสรรเสริญของพระองค์ ผู้คนที่พระเจ้าโปรด ก็คือบรรดาผู้ที่หันเข้าหาพระองค์อย่างสมบูรณ์ พวกเขา คือบรรดาผู้ที่สามารถอุทิศตนแด่พระองค์แต่เพียงองค์เดียวเท่านั้น พวกที่พระเจ้าทรงเกลียด คือบรรดาผู้ที่หันเข้าหาพระองค์เพียงครึ่งใจ และผู้ที่กบฏต่อพระองค์ พระองค์ทรงเกลียดพวกที่เชื่อในพระองค์ และต้องการที่จะชื่นชมพระองค์อยู่เสมอ ในขณะที่ยังไร้ความสามารถที่จะสละตนเอง เพื่อประโยชน์ของพระองค์ได้อย่างครบบริบูรณ์ พระองค์ทรงเกลียดพวกที่พูดว่าพวกเขารักพระองค์ แต่เป็นผู้ที่กบฏต่อพระองค์ในหัวใจของพวกเขา พระองค์ทรงเกลียดพวกที่ใช้คำพูดที่มีวาทศิลป์เป็นภาษาดอกไม้เพื่อหลอกลวง พวกที่มิได้มอบอุทิศต่อพระเจ้าอย่างจริงแท้ หรือพวกที่ไม่ได้นบนอบเฉพาะพระพักตร์พระองค์อย่างแท้จริงนั้น คิดคดทรยศ และโอหังอย่างเหลือเกินโดยธรรมชาติ พวกที่ไม่สามารถนบนอบอย่างจริงแท้ เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าผู้ทรงภาคชีวิตจริงที่ปกตินั้น ยิ่งโอหังกว่าเสียด้วยซ้ำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขาเป็นผู้สืบสันดาน ที่ตรงต่อหน้าที่ของหัวหน้าทูตสวรรค์ ผู้คนที่สละตนเองเพื่อพระเจ้าอย่างแท้จริง แผ่วางความเป็นอยู่ทั้งหมดทั้งมวลของพวกเขาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พวกเขานบนอบต่อถ้อยดำรัสทั้งปวงของพระองค์อย่างแท้จริง และมีความสามารถที่จะนำพระวจนะของพระองค์มาปฏิบัติ พวกเขาทำให้พระวจนะของพระเจ้า เป็นรากฐานแห่งการดำรงอยู่ของพวกเขา และพวกเขามีความสามารถที่จะค้นคว้าอย่างจริงจังจริงใจ ภายในพระวจนะของพระเจ้า เพื่อค้นหาส่วนที่จะนำไปปฏิบัติให้พบ เช่นนั้น คือผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าอย่างแท้จริง หากสิ่งที่เจ้าทำเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเจ้า และเจ้าสามารถเติมเต็มความต้องการ และความขาดตกบกพร่องภายในของเจ้าได้ โดยผ่านการกินและดื่มพระวจนะของพระเจ้า จนอุปนิสัยชีวิตของเจ้า ได้แปลงสภาพไป เมื่อนั้น การนี้จะสนองน้ำพระทัยของพระเจ้า หากเจ้ากระทำการโดยสอดคล้องกับข้อพึงประสงค์ของพระเจ้า และหากเจ้าไม่ทำความพึงพอใจให้แก่เนื้อหนัง แต่สนองน้ำพระทัยของพระองค์แทน เช่นนั้นแล้ว ในการนี้เจ้าย่อมจะได้เข้าสู่ความเป็นจริงแห่งพระวจนะของพระองค์ เมื่อพูดถึงการเข้าสู่ความเป็นจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าอย่างสมจริงมากขึ้น มันหมายความว่า เจ้าสามารถปฏิบัติหน้าที่ของเจ้า และทำตามข้อพึงประสงค์ของพระเจ้าได้ มีเพียงการกระทำที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงจำพวกนี้เท่านั้น ที่สามารถเรียกได้ว่าการเข้าสู่ความเป็นจริงแห่งพระวจนะของพระองค์ หากเจ้ามีความสามารถที่จะเข้าสู่ความเป็นจริงได้แล้วไซ เจ้าย่อมจะครองความจริง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่ความเป็นจริง เจ้าต้องเข้ารับการฝึกฝนนี้ก่อน และเมื่อนั้นเท่านั้น เจ้าจึงจะมีความสามารถที่จะเข้าสู่ความเป็นจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ จงพิจารณาว่าจะรักษาพระบัญญัติอย่างไร และจะจงรักภักดีเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าอย่างไร จงอย่าคิดอยู่เป็นนิจเกี่ยวกับว่าเมื่อใดเจ้าจะสามารถเข้าสู่ราชอาณาจักรได้ หากอุปนิสัยของเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง เช่นนั้นแล้ว สิ่งใดก็ตามที่เจ้าคิดถึงก็จะไร้ประโยชน์ การจะเข้าสู่ความเป็นจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้านั้น เจ้าต้องมาถึงจุดที่แนวคิดและความคิดทั้งหมดของเจ้าเป็นไปเพื่อพระเจ้าเสียก่อน นี่คือความจำเป็นพื้นฐานที่สุด